ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนตอนนี้นะครับกิจกรรมเพชรม่วงได้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็น่าจะได้เห็นของไทยกันไปแล้วนะครับเนาะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับและหลายคนก็ถูกใจและหลายคนก็อาจจะไม่ถูกใจนะครับเพราะว่าไม่สมกับการรอคอยนั่นแหละนะครับเนาะแต่พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าได้เล่นกิจกรรมเพชรม่วงไปแล้วก็อย่าเพิ่งเสียใจนะครับเนาะก็คือกิจกรรมเพชรม่วงนะครับก็คือมีทั้งของฟรีมีทั้งของเติมนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมเพชรม่วงครั้งนี้นะครับก็คือรีบแลกไว้เถอะนะครับก็อย่าเพิ่งเสียใจแล้วกันนะครับสำหรับสายเติมนะครับเพราะว่าพี่รู้นะครับเนาะว่าหลายคนเคยเติมซื้อนะครับเนาะแต่ปัจจุบันเอามาแจกฟรีประมาณนี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะก็ถือว่าเราเติมเราได้ใช้ก่อนแล้วกันนะครับเนาะส่วนมีหลายคนสงสัยหรือเปล่านะครับเนาะว่า เซิร์ฟไทยเราแจกแบบนี้แต่เซิร์ฟนอกแจกแบบไหนบ้างนะครับเนาะและเซิร์ฟนอกจะมีอะไรบ้างให้เราได้แลกนะครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้นะครับเนาะทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเซิร์ฟไทยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปเซิร์ฟนอกกันดีกว่านะครับเนาะว่าเซิร์ฟนอกเขาเหมือนเราหรือเปล่านะครับเนาะหรือว่าแต่ละเซิร์ฟนะครับทุกคนก็คือมีเหมือนไทยหรือเปล่านะครับเนาะหรือว่าของกากกว่าไทยหรือว่าของโหดกว่าไทยนะครับทุกคนก็ต้องติดตามคลิปไว้เลยนะครับทุกคนก็คืออันแรกนะครับเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าเป็นเซิร์ฟนอกนะครับที่จะรีวิวเซิร์ฟนอกทั้งหมดเลยนะครับทุกคนก็คือเซิร์ฟแรกนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของชุด Booyah นะครับทุกคนนี่เลยนะครับในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยเคยเอามาแจกให้ไปฟรีๆนะครับทุกคนแล้วก็ในปัจจุบันนะครับเนาะก็คือจะมีทางด้านของ Ice Wall นะครับเนาะกองแบบว่า Free Fire World Series นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ Free Fire World Series นะครับเนาะที่แบบว่าเอามาแจกนะครับแล้วก็ Ice Wall ทีมบุรีรัมย์นะครับเนาะที่แบบว่าจะเอามาแจกให้ฟรีนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนถ้าจะเรียกฟรีก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าเราต้องได้ใช้เพชรจริงเข้าช่วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะเซิร์ฟนอกก็จะมีการแจกประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของสกินรถนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็นสกินรถเฟอร์รารี่ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับสกินกระทะนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็มีประมาณ 3-4 อันประมาณนี้นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะส่วนถ้าคนไหนไม่เชื่อพี่มีหลักฐานนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็คือเขามีแจ้งประกาศมาประมาณนี้เลยนะครับเนาะว่า ก็คือ ice wall นะครับเนาะเราต้องได้เพิ่มเพชร100 เพื่อแบบว่ารับนะครับเนาะอีก 80 เพชรนะครับเพื่อกระเป๋านะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะส่วนสกินรถสกินกระทะสกินระเบิดนะครับสามารถแลกได้ด้วยเพชรม่วงโดยที่แบบว่าไม่ต้องเพิ่มเพชรจริงนะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟนอกนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของท่าทางนะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็มีคาตานาด้วยนะครับสำหรับเซิร์ฟนอกนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับของในเซิร์ฟนอกนะครับทุกคนก็ถือว่าหลายๆคนนะครับก็เรียกร้องขอกันมานะครับว่าอยากดูนะครับวันนี้พี่ก็หามาให้แล้วนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะเคียวตัวนี้ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับได้เติมซื้อแพงมากๆเลยนะครับเนาะแต่เซิร์ฟนอกมีให้แลกเพิ่มเพชรอีก9เพชรเองนะครับแล้วก็ถ้าทางตัวนี้นะครับเนาะพี่เติมซื้อนะครับก็คือ400นะครับเนาะก็คือแบบว่า400กว่า 999นะครับหรือว่าประมาณ500เพชรนะครับเนาะท่าทางตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับและท่าทางแต่ละท่าทางนะครับก็เรียกได้ว่าหลายคนเติมไปแน่นอนนะครับเนาะสำหรับท่าทางนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ในนี้นะครับเราแค่ได้เพิ่มแค่9เพชรเท่านั้นนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้ามาพูดถึงเรื่อง ice wall อะไรประมาณนี้นะครับพี่มองว่ามันไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่นะครับเนาะก็คือแบบว่าเราสะสมเพชรม่วงนะครับเนาะเพื่อเล่นกิจกรรมสายฟรีนะครับแต่ปัจจุบันมาให้แลกแบบนี้ก็คือสายฟรีอดเลยนะครับแล้วก็ต่อมาอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับทุกคนเซิร์ฟนี้นะครับเรียกได้ว่ามีของให้แลกน้อยมากๆเลยนะครับทุกคนก็มีแค่นี้จริงๆนะครับเนาะแต่ ไม่ได้ใช้เพชรจริงเลยนะครับเนาะใช้แค่เพชรม่วงนะครับเนาะโดยที่แบบว่าไม่ได้เพิ่มเพชรอะไรเลยนะครับทุกคนก็คือจะมีทางด้านของที่แบบว่าให้เราแลกนะครับทุกคนส่วนเพิ่มเพชรก็จะมีแค่1เพชรเท่านั้นแน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะว่า1เพชรเรามีอยู่แล้วนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่เพชรม่วงก็ได้ใช้เยอะพอสมควรนะครับเพราะว่า900เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับเนาะถามว่ามีของให้เราแลกเยอะไหมนะครับก็มีตามนี้เลยนะครับทุกคนมีแต่ของ rare ๆนะครับมีของน้อยแต่มีของ rare นะครับทุกคนแล้วก็กลับไปอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับทุกคนโอ้โหเซิร์ฟนี้นะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับก็คือ มีทางด้านของชุดตัวนี้นะครับที่แบบว่าโคตรจะเท่เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็คือขายไปนะครับเนาะก็คือ 1,100 นะครับเนาะเรียกได้ว่าเยอะมากๆนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนแต่อันนี้นะครับเราได้เพิ่มแค่9เพชรเท่านั้นนะครับแล้วก็ ชุดตัวนี้นะครับทุกคนก็คือ 1,999 เพชรนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับชุดตัวนี้นะครับก็จะมีการแจกให้ฟรีในเซิร์ฟนอกนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับกล่องอัพสกินปืนก็มีนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือสกินปืนนะครับทุกคนก็เป็นสกินปืนลูกซองตัวนี้นะครับที่สามารถแลกได้แต่เป็นวันนะครับเนาะไม่ใช่ว่าแลกได้ถาวรนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับทุกคนก็จะมีทางด้านของสกินปืนนะครับเนาะในเซิร์ฟนอกนะครับเขาก็บ่งบอกนะครับเนาะว่าจะมีทางด้านของ ice wall อะไรประมาณนี้นะครับแต่เซิร์ฟนี้นะครับทุกคนก็จะมีทางด้านของสกินหมัดนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาแจกให้แบบฟรีๆนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าอันนี้นะครับเป็นสกินปืนถาวรนะครับที่เราสามารถแลกได้แบบถาวรเลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยกันนะครับว่าเซิร์ฟนี้นะครับเรียกได้ว่าน่าอิจฉามากนะครับเนาะก็คืออยู่ในเซิร์ฟนอกเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ละเซิร์ฟก็ไม่เหมือนกันอย่างที่พี่บอกนะครับไม่ใช่ว่าเซิร์ฟไทยของเราจะเหมือนทุกเซิร์ฟก็ไม่ใช่นะครับเนาะก็คือแต่ละเซิร์ฟไม่เหมือนกันเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ ดูได้เลยนะครับเนาะว่าแต่ละเซิร์ฟนะครับทุกคนก็ไม่เหมือนกันสักเซิร์ฟเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่า แต่ละอันนะครับเนาะก็ไม่เหมือนกันสักเซิร์ฟเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแต่ละเซิร์ฟนะครับก็เรียกได้ว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็อยากรู้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ก็รีวิวให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับว่ามีอะไรนะครับทุกคนเซิร์ฟนี้น่าอิจฉามากนะครับเพราะว่ามีของให้แลกเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็มีท่าทางตัวนี้ด้วยนะครับที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเรียกร้องขอกันมานะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับทุกคนท่าทางก็มีนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะมีทางด้านของท่าทางตัวนี้ด้วยนะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็มีท่าทางสวัสดีด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับของมีให้แลกในเซิร์ฟนี้นะครับเรียกได้ว่ามีให้แลกเยอะมากๆนะครับเนาะก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนคร่าวๆนะครับเนาะส่วนเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยเดี๋ยวคลิปตอนเย็นเดี๋ยวพี่จะมารีวิวเพิ่มเติมให้แล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าพี่จะมาสอนหาเพชรม่วงด้วยนะครับสำหรับคนที่แบบว่าหาเพชรม่วงไม่ทันอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะมาสอนหาละกันนะครับเนาะว่าหาได้จากไหนอะไรประมาณไหนนะครับทุกคนและ คลิปนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงนี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนจากน้องๆแล้วกันนะครับเนาะที่สนับสนุนช่องเล็กแบบพี่นะครับทุกคนก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์1แชร์แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าคลิปตอนเย็นวันนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับทุกคนเนอะสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย